วิธีขอสัญญาณจากจักรวาล คุณจะขอสัญญาณจากจักรวาลได้อย่างไร คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณได้รับสัญญาณของคุณ และจะทำอย่างไรถ้าคุณไม่ได้รับสัญญาณของคุณ การขอสัญญาณจากจักรวาล เพราะเมื่อคุณคลายความศรัทธาและรู้จักสัญญาณจากสวรรค์ เมื่อคุณเห็นสัญญาณนั้น คุณจะได้รับคำแนะนำที่สวยงาม และเส้นทางของคุณจะเปิดเผยอย่างเป็นธรรมชาติต่อหน้าคุณ เราต้องการสิ่งนี้สำหรับทุกคน ดังนั้นฟังต่อเพื่อเรียนรู้วิธีไว้วางใจสัญญาณที่คุณได้รับจากจักรวาล การขอสัญญาณหมายความว่าคุณยินดีที่จะร่วมมือกับจักรวาล หมายความว่าคุณมุ่งมั่นที่จะปลดปล่อยโครงสร้างและการควบคุมให้มีอำนาจมากกว่าคุณ หากคุณไม่ได้รับสัญญาณของคุณ นั่นคือสัญญาณเช่นกัน การขอคำแนะนำที่ชัดเจนคือการฝึกรับคำแนะนำที่ดีและมีระเบียบ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณคิดว่าถูกต้อง จำและวางใจว่าจักรวาลมีแผนการที่ดีกว่าคุณ วิธีขอสัญญาณจากจักรวาล คุณสามารถขอสัญญาณเพื่อนำทางคุณไปสู่สิ่งที่คุณต้องการ หากคุณไม่แน่ใจเกี่ยวกับการตัดสินใจ หรือเพียงแค่ต้องการรู้ว่าคุณมาถูกทางแล้ว ให้ขอสัญญาณและอย่ายึดติดกับสัญลักษณ์ เพียงแค่เลือกสิ่งแรกที่อยู่ในใจของคุณ บางทีคุณอาจนึกถึงสัตว์ เพลงหรือชื่อหนังสือ บ่อยครั้งที่ผู้คนได้รับสัญลักษณ์เป็นตัวเลข เช่น หนึ่ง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  หรือ สี่สี่สี่ หรือบางทีสัญลักษณ์ของคุณอาจเป็นเพลง กลิ่นหอม หรือชื่อ เพียงแค่ปล่อยให้สิ่งที่คุณคิดกลายเป็นสัญญาณของคุณ ปล่อยให้มันมาหาคุณตามธรรมชาติ และทำตามสิ่งที่คุณได้ยิน เมื่อคุณขอสัญญาณแล้วขั้นตอนต่อไปก็สำคัญ คุณต้องเปลี่ยนความปรารถนาของคุณสู่จักรวาลด้วยการอธิษฐาน พูดคำอธิษฐานนี้ ขอบคุณจักรวาลที่ให้ความชัดเจนแก่ฉัน แสดงสัญญาณของฉัน ถ้าฉันกำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง จากนั้นให้คุณอดทนรอคอยคำตอบ จะทำอย่างไรเมื่อได้รับสัญญาณที่ชัดเจน วิธีที่ดีที่สุดในการเชื่อมต่อกับความหมายของสัญลักษณ์ของคุณ และคำแนะนำ คือการปรับความรู้สึกของคุณเมื่อได้รับ หากคุณได้รับสัญญาณที่ทำให้คุณรู้สึกเชื่อมโยงและสอดคล้องกัน และคุณรู้สึกว่าได้รับข้อความแจ้งล่วงหน้าให้ก้าวไปข้างหน้า อย่าคิดเป็นครั้งที่สองให้เชื่อคำแนะนำแรกนั้น คำแนะนำนั้นไร้ขอบเขตอย่างแท้จริง คุณอาจจะจิตตกเล็กน้อยเมื่อคุณเริ่มได้รับสัญญาณและสังเกตเห็นความสอดคล้องกันหลายอย่าง สัญญาณและความสอดคล้องกันอาจดูดีเกินกว่าจะเป็นจริงเล็กน้อย แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น นี่เป็นเพียงวิถีชีวิตอันน่าอัศจรรย์ที่มีให้คุณ เมื่อคุณยอมจำนนต่อจักรวาล และเชื่อมั่นในแนวทางที่คุณได้รับ อย่าพยายามควบคุมสัญญาณที่จักรวาลส่งมา หลายคนจะขอสัญญาณแต่ไม่ยอมจำนนต่อจักรวาล หรือไม่วางใจว่าคำแนะนำที่ได้รับนั้นดีกว่าที่อัตตาต้องการ พวกเขาพยายามพลิกแพลงสถานการณ์เพื่อให้สัญญาณปรากฏขึ้น หรือพวกเขาเลือกสัญญาณที่รู้ว่าคุณจะเห็น จำไว้เสมอว่าสัญญาณของคุณไม่ชัดเจนนั่นก็เป็นคำแนะนำจากสวรรค์เช่นกัน จะทำอย่างไรเมื่อสัญญาณของคุณไม่ชัดเจนหรือคุณไม่แน่ใจเกี่ยวกับมัน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณเห็นสัญลักษณ์ของคุณแต่คุณไม่รู้สึกผูกพัน หรือเมื่อคุณรู้ว่าคุณกำลังพยายามเล่นตลกกับจักรวาล คำตอบนั้นง่าย ปรับกลับเข้าที่ หันไปฝึกสวดมนต์และทำสมาธิ เพื่อให้มีสมาธิอีกครั้ง เมื่อเราใช้สัญญาณจากจักรวาลเป็นวิธีการบงการหรือควบคุมผลลัพธ์ หรือเพื่อให้รู้สึกมั่นใจเมื่อเราไม่สบายใจนั่นไม่ใช่กระบวนการ การสำแดงคือการสนทนากับจักรวาล เมื่อคุณอยู่ในแนวเดียวกัน คุณกำลังอยู่ในการสนทนา การสนทนานั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับอัตตาหรือผลลัพธ์ที่เฉพาะเจาะจง มันขึ้นอยู่กับพลังงานที่ไหลเวียนอย่างอิสระที่คอยสนับสนุนและชี้นำคุณ หากคุณพบว่าตัวเองกำลังพยายามค้นหาสัญลักษณ์ของคุณ หรือควบคุมเครื่องหมายของคุณ หรือคุณเห็นมันแต่ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร นั่นเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าคุณไม่อยู่ในแนวเดียวกัน กลับสู่แนวเดียวกันด้วยการสวดมนต์และทำสมาธิ ฝึกฝนการยอมจำนนทางจิตวิญญาณ เมื่อคุณมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการปล่อยวางผลลัพธ์ บางทีคุณอาจกำลังยึดติดกับคนที่แอบชอบหรืออยากให้แฟนเก่ากลับมาหาคุณ หรือบางทีคุณอาจกำลังมองหางานใหม่ และมีความวิตกกังวลมากมายเกี่ยวกับการติดต่อกลับจากบริษัทที่คุณสมัคร ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม การฝึกฝนนี้จะทำให้คุณโล่งใจอย่างมาก เมื่อคุณกลับเข้าที่แล้ว คุณสามารถขอสัญญาณ และวางใจได้ว่าคุณจะได้รับคำแนะนำที่คุณต้องการ เมื่อคุณเปิดการสนทนานั้นจากสถานที่ที่เหมาะสม มากกว่าจากสถานที่ที่จำเป็นและควบคุม คุณจะได้รับคำแนะนำที่ชัดเจน เมื่อคุณพยายามควบคุม คุณก็มีแต่จะขัดขวาง เมื่อคุณขอจากสถานที่แห่งสติปัญญาและเปิดกว้าง คุณสามารถวางใจได้ว่าข่าวสารที่คุณได้รับจะนำคุณไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง จงอดทนและวางใจในแผนการของจักรวาล บางสัญญาณก็มาเร็ว บางสัญญาณก็ใช้เวลา หากคุณไม่ได้รับสัญญาณของคุณในทันที ไม่ต้องกังวล คุณอาจต้องขจัดความกลัวหรือเสริมสร้างความเชื่อของคุณก่อนที่จะได้รับ ไม่ว่าผลลัพธ์ของสถานการณ์จะเป็นอย่างไร พลังที่แท้จริงของคุณคือ ความรัก ความสงบสุขในตัวคุณ ความรู้สึกภายในของความรักและความสงบสุขนี้ มาจากการเชื่อมโยงกับความรักและความสงบสุขของจักรวาล และเชื่อมั่นว่าจักรวาลจะคอยสนับสนุนคุณเสมอ ดังนั้นจำไว้ว่า เมื่อไรก็ตามที่คุณต้องการขอสัญญาณ ให้ปรับพลังงานของคุณก่อน หากพลังงานของคุณขับเคลื่อนด้วยอัตตา การตอบสนองจะเต็มไปด้วยความสับสน หากพลังงานสอดคล้องกับความรัก คุณจะได้รับทิศทางที่ชัดเจนเสมอ ตระหนักถึงพลังงานที่คุณใช้ เมื่อคุณขอคำแนะนำ และตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีความชัดเจน เชื่อมโยง และสอดคล้องกัน